ผู้ชายส่วนใหญ่มักจะแบ่งผู้หญิงเป็นสาม category
เขาใช้คำว่าส่วนใหญ่ด้วยเหรอ
จากที่เขาไปถามเพื่อนๆเขามา
อ่าก็คือเป็นส่วนใหญ่ในคนที่เขารู้จัก
แต่จริงๆมาเคยเจอคอนเทนต์อย่างเงี้ยประมาณสองสามรอบ แต่เป็นคนละช่องกันนะ มันเป็นปกติของผู้ชายหรอที่ในเลนส์ของผู้ชายคือถาม เพราะว่าไม่รู้ว่าแบบในเลนส์ของผู้ชายอ่ะเขาแบ่งเป็นแบบนี้หรอ ก็คือ cat แรกอาจจะเป็น feel ว่าคนแบบนี้แหละที่อยากได้เป็นแฟน คนนี้แหละคือแม่ของลูกคือต้องจีบมาให้ได้ เป็นคู่ชีวิต
อืม
อยากใช้ชีวิตด้วย อีก cat หนึ่งก็คือเป็นแบบชอบภายนอกแบบเฮ้ยคนนี้มี sex appeal สูงรู้สึกว่า ได้ก็ดีเว้ยเออแบบสักหน่อย
ถ้าได้ก็ดีอืม
อีก cat หนึ่งก็คือชอบก็เฉยๆหมายถึงว่าผู้หญิงคนนี้คือผู้หญิงคนนี้
อ่า
จบ พี่เอมีความคิดเห็นว่ายังไง หรือว่าพี่เอรู้สึกว่า เออใช่ว่ะพี่ก็มองอย่างนี้แต่ว่าอันเนี้ยคือจะเกิดขึ้นตอนที่แบบทำความรู้จักกันก่อนนะ
คือไม่ใช่ตัดสินตั้งแต่แรก
เออใช่ไม่ใช่แบบเห็นแล้วอุ้ยคนนี้จัด cat เลย
จับลงกล่องเลย
อะไรเงี้ยเออ
พี่เอจัดปะพี่เอเป็นคนที่แบ่งกลุ่มไหม
อย่างที่มายบอกถูกคือ มันจะต้องรู้จักกันไปสักพักนึงก่อนเนาะว่าแบบเออใครเป็นอะไรไงแต่ถามว่าแบ่งไหมอ่ะ มันไม่ได้แบ่งแบบ ชัดชัดเจนแบบเออขนาดนั้นอ่ะ